ครับ สวัสดีครับ จากบริษัทสำเร็จรูปนะครับ โครงการโครงเหล็กหลังคาสำเร็จรูป คุมรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะครับ วันนี้เข้ามาส่งงานโครงสร้างเหล็กนะครับ แล้วเสร็จนะครับ ติดตั้งแล้วเสร็จกับทางลูกค้านะครับ ก็วันนี้ก็จบงานโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลือทางลูกค้าติดตั้งวัสดุแผ่น เมทัลชีต นะครับ ส่วนผนังนะครับ อีกประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ งานทั้งหมดก็คงจะแล้วเสร็จนะครับ โครงเหล็กตัวนี้สแปนกว้าง เก้าเมตรห้าสิบ นะครับ ผลิตจากเหล็กรีดร้อนฮอตโลนะครับ ทั้งตัวเสาและจั่วนะครับ ตัวนี้จับยึดด้วย Bolt Connection นะครับ ขนาด เอ็ม ยี่สิบ ตัวแปและโครงข้าวนะครับ ผลิตจากเหล็ก High Strength จี สี่ห้าศูนย์ แซด สองเจ็ดห้า นะครับ ผิวจะเป็นผิวเคลือบกาวไนท์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กปลอดสนิมนะครับ และเป็นเหล็ก High Strength กำลังสูงนะครับก็เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ส่วนนี้เป็นส่วนของอาคารส่วนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอาคารอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนที่สองนะครับ ตัวนี้เป็นอาคารเดิมนะครับ ส่วนเจียล้อรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ เก็บวัสดุนะครับ เครื่องมือที่ใช้กับงานนี่คือส่วนต่อเนื่องอีกตัวหนึ่งนะครับ ยาว แปดสิบ เมตรนะครับ ลักษณะโครงสร้างคล้ายๆกัน ก็คือเหมือนกันนั่นแหละ แต่จะเป็นส่วนช่วงยาวนะครับ คุมรถไฟฟ้านะครับ กันฝนและก็น้ำนะครับ ส่วนนี้ก็มุง หลังคาเรียบร้อยแล้วเหลืองาน วัสดุแผ่น นะครับ ก็จบ นะครับในส่วนของงานโครงสร้างเหล็ก สำเร็จรูป พี บี ของเรานะครับ ก็ให้เห็นลักษณะทั่วๆไป ของอาคาร นะครับ ครับขอบคุณมากนะครับ